ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจสามารถความสามารถที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะคะสำหรับคุณเรย่าหลังจากเจอวิกฤตชีวิตนะคะในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา โดยล่าสุดนะคะทางเจ้าตัวได้กลับมาเดินหน้าลุยธุรกิจอีกครั้งภายใต้ชื่อ Rayya Tax Agent นะคะบริษัทที่ปรึกษาและบริการดูแลด้านบัญชีและก็ภาษีให้กับคนไทยแบบครบวงจรนะคะโดยเน้นจุดแข็งบริการที่รวดเร็วจริงใจติดตามทุกปัญหาของลูกค้าพร้อมเผยถึงโปรเจกต์ใหม่นะคะเตรียมจัดสัมมนาออนไลน์ให้ความรู้กับคนไทยแล้วก็นักศึกษาเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการอยากไปเรียนต่อและหารายได้ที่ออสเตรเลีย ซึ่งในปัจจุบันนะคะยังได้มีการสร้างกลุ่มสาธารณะใน Facebook นะคะคือกลุ่มผู้หญิงและเยาวชนไทยในออสเตรเลียและห้องภาษีออสเตรเลีย ที่ทุกคนนะคะสามารถเข้าไปร่วมอยู่ในกลุ่มและถามหรือว่าปรึกษาปัญหาต่างๆได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับงานนี้ก็จะเป็นงานครบรอบค่ะของ นูโมโร สิบสอง ปี ที่จะมาช่วยหารายได้ให้กับผู้ป่วยพาร์กินสันของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ ก็งานก็จัดที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย ก็เป็นงานที่ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้จริงๆลุยงานเนี่ย ตัวงานเนี่ยอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ เป็นในเรื่องของการทำบัญชีภาษีจัดตั้งธุรกิจทุกอย่างให้กับคนไทยตั้งแต่นักเรียนจนถึงนักธุรกิจในประเทศออสเตรเลีย แต่ว่าที่มาเมืองไทยครั้งนี้ก็คืออยากที่จะมาให้ความรู้ที่มากขึ้น เพราะว่าคนไทยที่กำลังที่จะไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็ไปเรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่ง นักเรียนไทยเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นจากประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมองว่าโอเคได้วีซ่าหรือเปล่าวีซ่าเป็นสิ่งสำคัญแต่จริงๆแล้วอะ ในความต้องการเขาจริงๆอะนอกจากการไปเรียนแล้วเชื่อว่าคนไทยอะอยากที่จะไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเราก็อยากที่จะเป็นผู้ช่วยให้ความรู้ในเรื่องที่ว่าพอไปถึงแล้วหางานยังไงค่าแรงอย่างไรนะคะการจดทะเบียนที่สมมติว่าเออเราอยู่เมืองไทยแล้วเราขายของออนไลน์ได้ดีเราไปอยู่ออสเตรเลียเราอยากขายของออนไลน์ด้วยถามว่าเรามีความรับผิดชอบอะไรที่ต้องทำในเรื่องของเราต้องสำแดงภาษีที่ประเทศออสเตรเลียเพราะว่าตอนนี้เรื่องของอาชญากรรมการฟอกเงินค่อนข้างสูงและเด็กไทยอ่ะถือว่าเป็น คนเขาเรียกว่าประชาชนต่างชาติที่อันดับสามของของออสเตรเลียรองจากจีนและอินเดีย ฉะนั้นเราก็อยากที่จะให้ความรู้กับเด็กนักเรียนไทยรวมถึงคนไทยที่จะไปทำงานที่นั่นก่อนอื่นเลยว่าเออต้องทำอะไรหางานยังไงเพื่อไม่ให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและเคว้งคว้างเมื่อไปถึงประเทศออสเตรเลียจะเป็นแนวที่ว่ามาให้ความรู้มากกว่าค่ะ อ๋อ เรียนรปสค่ะ เรียนต่อปริญญาเอกรปสก็อีกประมาณน่าจะปีหนึ่งน่าจะจบนะคะ ก็เป็นเรื่องของนโยบายการฟอกเงินนะคะ นโยบายการดูแลความมั่นคงของคนไทยในต่างแดน ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการเลี่ยงภาษีที่เกิดขึ้น เห็นได้เยอะความไม่เข้าใจของคนไทยที่อยู่ในต่างแดน ซึ่งเราก็อยากจะ ทำวิจัยตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มีการพัฒนานโยบายให้ดูแลคนไทยในต่างแดนได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในประเทศออสเตรเลียที่เรย่ามานะคะ มาจากค่ะ ตอนนี้ก็ดีให้ได้ได้รับการต้อนรับดีมากนะคะ ของเราก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง เราพูดได้ว่าเราเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยในประเทศออสเตรเลีย ในการดูแลนักเรียนตั้งแต่เรื่องของค่าแรงการจัดตั้งธุรกิจการทำภาษี การให้ความรู้ทุกอย่างนะคะ ก็ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ มีคนไทยนะคะ ให้ความสนใจเข้ามาขอให้ ใช้บริการเรานะคะ ให้เราช่วยในการยื่นแบบฟอร์มภาษีเนี่ยเกิน สามพัน คนแล้วนะคะ ก็หลายพันคนเลยต่อเดือนค่ะ ฤดูภาษีก็จะอยู่เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ไปจนถึง สิ้นตุลานะคะ ถ้าเกิดว่าใคร ทำธุรกิจหรืออะไรก็จะไปถึงเดือนธันวาเดือนมีนาปีหน้าเลยทีเดียวค่ะ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ จากคนไทยในประเทศออสเตรเลีย ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่แบบปัง อ๋อค่ะ เราก็จะทำสัมมนาที่ประเทศไทยนะคะ เดือนละครั้งจัดเพื่อให้กับใครก็ตามที่อยากจะไปทำงานในประเทศออสเตรเลียเนี่ยเข้ามารับรู้ข้อมูลทั้งหมดก่อนเพื่อที่จะได้เตรียมตัวนะคะ ใครอยากที่จะไปแล้วตั้งใจเรียนให้จบก็เอาใบปริญญากลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่หาเงินในการทำงานก็ต้องรู้ด้วยว่าเรามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอะไรที่นั่น ก็จะได้ตั้งใจทั้งเรียนให้จบแล้วก็ทำงานเก็บเงินเยอะๆกลับมาเมืองไทย เราก็จะมีสัมมนาเดือนละครั้งค่ะ เพื่อให้คนไทยที่ตั้งใจที่จะไปประเทศออสเตรเลียเนี่ยเข้าร่วมสัมมนากับเรา แล้วก็รับทราบข้อมูลสิ่งนี้ แล้วเราก็ยังทำแฟนเพจนะคะเป็นกลุ่มที่จะให้ความรู้ตรงนี้รวมถึง YouTube ด้วยค่ะ YouTube ก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไปของประเทศออสเตรเลียนะคะว่ามันมีอะไรที่จะต้องระวังภัยอันตรายใดๆ การทำงานเยอะแยะนะคะค่ะ ก็เข้าไปเลยที่แฟนเพจนะคะ Rayya Tax Agent R A W Y A นะคะ เว้นแล้วก็ Tax ที่แปลว่าภาษีแล้วก็ Agent นะคะ เข้าไปที่แฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดเหมือนกันค่ะ แอดไซน์ข้างหน้า Rayya Tax Agent ตามมาค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage Instagram แล้วก็ TikTok นะคะของทาง Rayya Tax Agent ได้เลยนะคะ